จำสัปดาห์ รับ Honda Click i จำนวน 6 รางวัล รางวัลละ 46,500 บาท ร่วมสนุกได้ทุกวัน ผ่านทาง SMS ที่หมายเลข 4777000 เริ่ม 11 พฤษภาคม ถึง 16 มิถุนายนนี้ แฟนพันธ์แท้ละครเจ็ดสี อย่าพลาด
ความแค้นลุกนั่นหัวใจ ลูกผู้ชาย ที่ชีวิตจะทวงคืน10 ปี
สวัสดีค่ะ ในละครดอกแก้วถ้าพูดถึงความหวานต้องยกให้คู่พระนางค่ะ แต่ถ้าทั้งรักทั้งแค้นต้องยกให้พี่ไม้และคุณชมัยพร คู่นี้เขาแรงมาแรงไปจริง ๆ ค่ะ
เจอหน้ากันแต่ละครั้งไม่ใครก็ใครต้องเจ็บตัวค่ะสำหรับคู่ของกระติ๊บชวันกรและซันพิชญดลในละครดอกแก้ว เบื้องหลังการถ่ายทำโชคดีที่ทั้งคู่สนิทกันอยู่แล้ว ก็เลยเปิดทางให้อีกฝ่ายลงมือได้เต็มที่ค่ะ เรียกว่าแฟนละครสะใจกันทุกฉากที่มีการปะทะอารมณ์กันค่ะ
คู่เรารักกันมากครับ
ปานจะอะไรคะ
รักกันจริงๆเลยแหละ เรียกว่ารักกันมาก เจอกันหน้าทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีครับ ส่วนใหญ่เจอกันก็ทำร้ายร่างกายกัน
ใช่หนูกลับบ้านไปช้ำทั้งตัวเลยค่ะ
คือต้องบอกก่อนคือในเรื่องอ่ะคุณเนี่ยนิสัยไม่ดีชอบไปแกล้งนางเอก แล้วผมเป็นบอดี้การ์ดผมก็ต้องคอยปกป้องเขา
จูบจริง
จูบจริงมีจูบจริงฉากเดียวเอง
ฉากเดียว
ฉากเดียวฉากเดียว
ขอโทษแฟนๆซันนะที่นี้ด้วยนะคะ จริงๆกระติ๊บก็ไม่ได้รู้สึกดีเลย
ตาม 4 3 2ผมก็จูบ
จากคู่แค้นเปลี่ยนมาเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กันได้ยังไง ติดตามในดอกแก้วคืนนี้นะคะ
มาที่ความรักของคู่นี้ในลุยค่ะซัมมี่คาเวลและพลพูนพัฒน์แต่ละฉากที่เห็นเนี่ยหวานกันจริง ๆ เลยนะคะ จากนั้นมาร่วมอวยพรวันเกิดให้จักรจันทร์อคัมย์สิริพร้อมบรรดาแฟนคลับค่ะ
พลพูนพัฒน์และแซมมี่คาเวลเข้าฉากกุ๊กกิ๊กในละครลุยด้วยกันมาก็เยอะ เล่นจริงกันซะส่วนใหญ่ จนถูกพี่ๆทีมงานแซวกันว่า เอ๊ะสมจริงสมจังแบบนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะคะ ทั้งคู่ได้ยินแล้วจะแก้ตัวว่าไงดีคะ
ตื่นเต้นโอ้ยตายตายถามถึงเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย
สไตล์แบบพ่อแง่แม่งอนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเขินนะเป็นเรื่องแรกที่ love scene ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ต้องมีฉากที่เล่นจริงนะคะพี่พล มีจูบจริงด้วย
ครับ
มองแบบ คนร่วมงานกันหน่อยสิอย่ามองแบบพิเศษหรือว่าอะไรน้องแหมเก็บหน่อย
ร่วมงานกันมาเรื่องหนึ่งแล้วครับ ก็เลยทำให้ เขินน้อยลงครับ
ตามบทเลยค่ะ ตามอารมณ์ต่อเนื่องไปเลย
เป็นกำลังใจให้ความรักของคู่นี้ในลุยทุกคืนวันพุธและพฤหัสบดีนะคะ
เหล่าแฟนคลับเตรียมตัวเซอร์ไพรส์วันเกิดจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่กำลังถ่ายทำละครเรื่องลุยอยู่นานค่ะกะว่างานนี้ดาราขวัญใจต้องอึ้งแน่นอน แต่มาเกิดเหตุการณ์พลิกล็อกแผนแตกซะก่อน เหล่าแฟนคลับเลยทำเนียนมอบเค้กและของขวัญให้จั๊กจั่นไปแต่โดยดีค่ะ
จะไปค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ เค้กไว้หมดแล้วอ่ะ รูปฉันหักไปแล้ว
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ของขวัญใช่ไหมคะ ของขวัญใช่ไหมคะ
Happy Birthday พี่จันนะครับ ก็เป็นพี่สาวที่น่ารักแบบนี้แล้วก็ขอให้รวยๆมีเงินเยอะๆนะครับ แล้วก็น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับผม
หลังจากได้รับคำอวยพรจากเหล่าแฟนคลับเสร็จเรียบร้อยจักรจันทร์ก็ลุยถ่ายทำละครต่อทันที โดยไม่รู้ว่าที่เด็ดยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เมื่อเหล่านักแสดงลุยนัดแนะแผนเซอร์ไพรส์เด็ดๆกับพี่สตันท์แมนที่จักรจันทร์ต้องเข้าคิวบู๊ด้วย งานนี้ถึงขั้นทำให้สาวจันทร์ต้องเสียน้ำตาเลยล่ะค่ะ
แต่อันนี้เจ็บจริง ขอบคุณค่ะ เล่นแรงอ่ะ
มันเป็นอะไรที่พอดีมากเลยค่ะ คือแบบว่า
มันเป็นซีนที่เราต้องบูพอดีด้วยเนาะ
เราต้องมากองถ่ายแล้วก็เป็นละครบูด้วย แล้วก็แบบคือทุกอย่างมันค่อนข้างจะลงตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบง่ายต่อการเซตขึ้นมามาก ตอนแรกก็คิดว่าจะทำอะไรดีอะไรเงี้ย
เธอเป็นคนต้นคิดใช่ไหม
ฮะเอ้ยตาย
ขอให้ มีงานได้เยอะแล้วก็หาแฟนให้ได้สักทีหนึ่งนี่
ก็ขอให้เจ้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็อวยพรเหมือนเดิมทุกปีรักเจ้
ขาแดนซ์ทั้งหลายได้มันกันเต็มที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในคอนเสิร์ต Fatboy Slim Live in Bangkok ค่ะ
ระเบิดความมันได้สมการรอคอยของเหล่าขาแดนซ์จริงๆ